สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน